สวัสดีค่ะ พบกับ Maeng ra gum chanel เช่นเดิมนะคะ วันนี้ Maeng ra gum chanel ก็นำเรื่องที่ยากมาทำให้เป็นเรื่องที่ง่ายนะคะ ตามคอนเซปต์เดิมของเราเลยค่ะ การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกับ Maeng ra gum chanel กันเลยค่ะ นะคะ ในวันนี้นะคะ Maeng ra gum chanel นะคะ ก็จะนำความรู้มาให้ทุกคนได้กระจ่างในเรื่องของนิวคลีโอไทด์ของ DNA นะคะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นิวคลีโอไทด์ของ DNA Maeng ra gum channel พานักเรียนเข้าสู่ช่วงของ Concept of Mind ค่ะนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาดูก่อนนะคะว่า นะคะ DNA และ RNA นั้นนะคะเป็นกรดนิวคลีอิกนะคะ DNA RNA เป็นกรดนิวคลีอิก เพราะฉะนั้นโครงสร้างของกรดนิวคลีอิกก็คือเป็นกรดที่มีน้ำตาลเพนโทสเป็นองค์ประกอบนะคะคำว่าน้ำตาลเพนโทสก็คือน้ำตาลที่มีคาร์บอน 5 ตัวเป็นองค์ประกอบนะคะ ซึ่งน้ำตาลที่คาร์บอน 5 ตัวเป็นองค์ประกอบนี้ถ้าเป็นน้ำตาลของ DNA จะมีชื่อว่า deoxyribose sugar นะคะ ถ้าเป็นน้ำตาลของ RNA ก็จะมีชื่อว่า ribose sugar นั่นเองนะคะ โครงสร้างของ DNA และ RNA นะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูก่อนนะคะ คาร์บอนตำแหน่งที่1นะคะ นี่คือคาร์บอนตำแหน่งที่2นะคะ ที่เป็นน้ำตาลเพนโทสมีคาร์บอน 5 ตัวเป็นองค์ประกอบนะคะ คาร์บอนตำแหน่งที่2 คาร์บอนตำแหน่งที่3นะคะ คาร์บอนตำแหน่งที่4นะคะ และก็คาร์บอนตำแหน่งที่5นะคะ นี่คือโครงสร้างของ DNA นะคะ น้ำตาลเพนโทสของ DNA น้ำตาลเพนโทสของ RNA ก็เช่นกันค่ะ ก็จะมีคาร์บอนอยู่ 5 ตำแหน่งเช่นกันนะคะ ทีนี้นะคะ ไปดูว่า ในคาร์บอนแต่ละตำแหน่งนั้นนะคะ ก็จะมีความสำคัญอยู่เช่นกันนะคะ ก่อนอื่นเลยไปดู นะคะ การแยกระหว่าง น้ำตาลของ DNA แล้วก็น้ำตาลของ RNA ก่อนนะคะ ให้สังเกตอย่างไรนะคะ ให้สังเกตที่คาร์บอนตำแหน่งที่2นะคะ นักเรียนเห็นเลข2ใช่ไหมคะ ที่คาร์บอนตำแหน่งที่2นี้นะคะ ก็คือจะมี ถ้าเป็นมีไฮโดรเจนมาเกาะนะคะ ถ้าเป็นไฮโดรเจนมาเกาะนะคะ ก็จะเป็น น้ำตาลของ DNA นะคะ แต่ถ้าในคาร์บอนตำแหน่งที่2นะคะ ที่มี O แล้วก็ H มาเกาะอยู่นะคะ ก็คือเป็นน้ำตาลของ RNA นะคะ ดังนั้นจึงทำให้สูตรโครงสร้างนะคะ สูตรโครงสร้างของ DNA และ RNA ต่างกันดังนี้นะคะ ถ้าเป็นสูตรโครงสร้างของ DNA ก็คือจะเป็น C5HO4 นะคะ ก็เพราะว่า O จะหายไปตัวหนึ่งนะคะ ส่วนสูตรโครงสร้างนะคะของ RNA นะคะ ก็จะเป็น C5HO5 นะคะค่ะ นี่คือโครงสร้างของ DNA และ RNA ต่างกันตรงนี้นะคะค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ นิวคลีโอไทด์นะคะของ DNA และ RNA ก็จะมีองค์ประกอบ อีกส่วนหนึ่งก็คือองค์ประกอบของเบสนะคะองค์ประกอบของเบสนะคะโดย DNA จะมีเบสอยู่ 4 ตัวเหมือนกัน RNA ก็จะมีเบสอยู่ 4 ตัวเหมือนกันนะคะ เบสของ DNA นะคะก็จะประกอบไปด้วยอะดีนีนก็คือ A นะคะแล้วก็ไทมีนก็คือ C นะคะซึ่งนะคะเชื่อมกันด้วยพันธะไฮโดรเจน2นะคะเป็นพันธะ2นะคะ แล้วก็มีกวานีนก็คือ G นะคะแล้วก็มีไซโทซีนก็คือ C นะคะเชื่อมต่อกันด้วยพันธะ3นะคะ เช่นเดียวกันใน RNA นะคะ RNA นะคะก็จะมีเบสอยู่ 4 ตัวเหมือนกันนะคะก็คือมี อะดีนีนและยูราซิล นะคะมีอะดีนีนและยูราซิลนะคะ อะดีนีนจะเชื่อมต่อกับยูราซิลด้วยพันธะไฮโดรเจน2นะคะแล้วก็มีกวานีนนะคะเชื่อมต่อกับไซโทซีนด้วยพันธะ3นะคะด้วยพันธะ3นะคะนักเรียนจะเห็นความแตกต่างของเบสของ DNA แล้วก็เบสของ RNA นะคะก็คือต่างกันที่ ถ้าเป็น DNA จะมีไทมีนนะคะส่วน RNA จะเป็นเบสยูราซิลนะคะถ้าเจอยูราซิลเมื่อไหร่ก็แสดงว่าเป็น เบสของ RNA นะคะนั่นคือโครงสร้างที่ 2 ที่เป็นองค์ประกอบของนิวคลีโอไทด์ของ DNA และ RNA นะคะต่อไป องค์ประกอบที่ 3 นะคะที่เป็นองค์ประกอบของ นิวคลีโอไทด์ของ DNA และ RNA ก็คือฟอสเฟตค่ะ นะคะก็คือหมู่ฟอสเฟตนะคะหมู่ฟอสเฟตนะคะจะเชื่อมต่อ ที่คาร์บอนตำแหน่งที่5นะคะจะเห็นคาร์บอนตำแหน่งที่ 5 จะเชื่อมต่อด้วยหมู่ฟอสเฟตนะคะค่ะดังนั้นถ้าเราพบว่านะคะ ถ้าเราพบ รูปร่างของนิวคลีโอไทด์นะคะก็คือนิวคลีโอไทด์ไม่ว่าจะเป็นของ DNA หรือ RNA ก็จะประกอบไปด้วยเบส นะคะก็จะประกอบไปด้วยเบสนะคะแล้วก็ประกอบด้วยน้ำตาล นะคะประกอบด้วยน้ำตาลแล้วก็ประกอบด้วยฟอสเฟตนะคะทั้งเบสน้ำตาลแล้วก็ฟอสเฟตมาเชื่อมต่อกันนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่านิวคลีโอไทด์นะคะเรียกว่านิวคลีโอไทด์นะคะซึ่งการเชื่อมต่อจะเป็นดังนี้นะคะเบสจะมาเชื่อมต่อที่คาร์บอนตำแหน่งที่1นะคะด้วยพันธะโควาเลนต์นะคะด้วยพันธะโควาเลนต์เบสจะมาเชื่อมต่อกับ กับน้ำตาลนะคะที่คาร์บอนตำแหน่งที่1นะคะด้วยพันธะโควาเลนต์นะคะแล้วก็ฟอสเฟตจะมาเชื่อมต่อกับ คาร์บอนนะคะกับน้ำตาลที่คาร์บอนตำแหน่งที่5ด้วยนะคะด้วยพันธะนะคะฟอสโฟ ไดเอสเทอร์นะคะทีนี้นักเรียนไปดูนะคะว่าน้ำตาลถ้าเป็นน้ำตาลนะคะของ DNA ที่เราทราบแล้วก็คือเป็นดีออกซีไรโบสใช่ไหมคะ การที่นิวคลีโอไทด์นะคะการที่นิวคลีโอไทด์ของ DNA หรือ RNA ก็แล้วแต่นะคะมาเชื่อมต่อกันนะคะตั้งแต่2ตัวขึ้นไปเราเรียกว่าโพลีนิวคลีโอไทด์ นะคะเรียกว่าโพลีนิวคลีโอไทด์นะคะทีนี้มาดูการเชื่อมต่อของนิวคลีโอไทด์ทั้ง2ตัวว่าจะเชื่อมกัน ตรงตำแหน่งไหนนะคะค่ะจากภาพนี้เราจะเห็นว่านะคะนิวคลีโอไทด์ก็จะมีนิวคลีโอไทด์อยู่2ตัวตัวข้างบนกับตัวข้างล่างนะคะการเชื่อมต่อกันเพื่อให้เกิดนิวโพลีนิวคลีโอไทด์ก็คือจะเชื่อมต่อกันที่คาร์บอนตำแหน่งที่3นะคะกับคาร์บอนตำแหน่งที่5นะคะ ดังการเชื่อมก็จะเชื่อมด้วยพันธะฟอสโฟไดเอสเทอร์นะคะการเชื่อมก็คือจะเชื่อมต่อกันด้วยพันธะฟอสโฟไดเอสเทอร์นะคะที่คาร์บอนตำแหน่งที่3และคาร์บอนตำแหน่งที่5นะคะค่ะจาก ที่เราได้รู้มาก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นว่าคาร์บอนตำแหน่งต่างๆนั้นมีความสำคัญนะคะต่อ โครงสร้างของ DNA นะคะหรือโครงสร้างของ RNA นะคะเรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะที่คาร์บอนตำแหน่งที่1นั้นจะมีหมู่เบสมาเชื่อมเกาะนะคะ หมู่เบสจะมาเชื่อมเกาะด้วยพันธะโควาเลนต์นะคะที่ตำแหน่งที่1คาร์บอนตำแหน่งที่2จะเป็นตัวบอกว่าจะเป็น DNA หรือเป็น RNA ใช่ไหมคะถ้ามี OH นะคะมาเกาะก็เป็นโครงสร้างของ RNA ใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็น H ก็คือเป็นโครงสร้างของ DNA ใช่ไหมคะคาร์บอนตำแหน่งที่3จะเป็นคาร์บอนที่เป็นตำแหน่งที่ใช้เชื่อมต่อนะคะเพื่อก่อให้เกิดนิวคลีโอไทด์ใช่ไหมคะก่อให้เกิดโพลีนิวคลีโอไทด์นะคะก็คือจะเชื่อมต่อด้วยพันธะฟอสโฟไดเอสเทอร์กับอีกนิวคลีโอไทด์หนึ่งนะคะที่ คาร์บอนตำแหน่งที่5นะคะ แล้วก็ ตรงคาร์บอนตำแหน่งที่5นะคะที่เห็นก็คือจะเป็นหมู่ฟอสเฟตมาเชื่อมเกาะนะคะนี่คือความสำคัญของคาร์บอนนะคะในตำแหน่งแต่ละตำแหน่งนะคะที่อยู่ในน้ำตาลนะคะของ DNA แล้วก็ RNA นะคะเมื่อเราได้ความรู้ตรงนี้แล้วนะคะ คงจะพอมีความรู้และองค์ความรู้เกิดขึ้นบ้างนะคะต่อไปเราก็จะเข้าสู่ช่วงของ Dragonfly นะคะก็คือโบยบินนำความรู้ที่ได้ไปฝึกประสบการณ์ในการทำแบบทดสอบนั่นเองนะคะ ค่ะมาถึงช่วงนี้แล้วนะคะทุกคนคงพร้อมแล้วนะคะเรามาดูแบบทดสอบข้อนี้พร้อมๆกันเลยค่ะนะคะเขาให้แผนภาพมาตามนี้เลยนะคะให้แผนภาพมานะคะแล้วเขาถามว่าใน1นิวคลีโอไทด์จะประกอบด้วยตัวอักษรใดบ้าง นะคะ1นิวคลีโอไทด์นะคะความรู้ที่เราได้มาก็คือนิวคลีโอไทด์จะประกอบด้วยน้ำตาล นะคะน้ำตาลนะคะแล้วก็จะมีเบสมาเชื่อมเกาะแล้วก็มีฟอสเฟตนะคะทำตัวเชื่อมระหว่างนะคะนิวคลีโอไทด์1กับนิวคลีโอไทด์1ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเรามาดูนะคะแผนภาพที่เขาให้มานะคะ จากแผนภาพเราลองค่อยๆ เรียงข้อความความรู้ที่เราได้มานะคะนิวคลีโอไทด์ประกอบด้วยเบส นะคะนิวคลีโอไทด์ประกอบด้วยเบสนะคะที่มา เชื่อมเกาะกับน้ำตาลนะคะ เชื่อมเกาะกับน้ำตาลนะคะเพราะฉะนั้นจากภาพนี้นะคะน้ำตาลน่าจะเป็น B ใช่ไหมคะน้ำตาลก็คือ B นะคะน้ำตาลก็น่าจะเป็น B นะคะแล้วก็เบสตัวที่มาเชื่อมเกาะกับน้ำตาลก็คือน่าจะเป็น C นะคะน่าจะเป็น C แล้วทีนี้เขาบอกว่าถ้าฟอสเฟตก็คือทำหน้าที่เชื่อมระหว่างนิวคลีโอไทด์กับนิวคลีโอไทด์นะคะเพราะฉะนั้นตัวที่มีเส้นโยงเชื่อม นะคะที่น่าจะเป็นฟอสเฟตตามแผนภาพก็คือน่าจะเป็น A นะคะเพราะฉะนั้นใน1นิวคลีโอไทด์นะคะก็น่าจะประกอบไปด้วย นะคะ A ก็คือฟอสเฟตใช่ไหมคะเพราะว่าฟอสเฟตจากแผนภาพจะเห็นว่าจะเป็นตัวเชื่อมระหว่างนะคะ ตัว B ข้างบนกับ B ข้างล่างใช่ไหมคะเชื่อมติดกันเชื่อมต่อกันเพราะฉะนั้น A น่าจะเป็นฟอสเฟตนะคะแล้วก็ ประกอบด้วย A ใช่ไหมคะแล้วก็ประกอบด้วย B ตรง B นี้นะคะแล้วก็มี C มาเชื่อมเกาะเพราะฉะนั้น B ก็น่าจะเป็นน้ำตาลใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะแล้วก็ มีตัว C มาเชื่อมเกาะก็คือมีแขนยื่นออกไปอีกเพราะฉะนั้น B ก็น่าจะเป็นน้ำตาลนะคะแล้วก็ C ก็คือน่าจะเป็นเบสใช่ไหมคะ C ก็น่าจะเป็นเบสเพราะฉะนั้น1นิวคลีโอไทด์ก็น่าจะประกอบด้วย A B และ C นะคะประกอบด้วย A B และ C นะคะ ค่ะตามนี้นะคะแล้วก็จากแผนภาพข้อเดียวกันนะคะมีคำถามถามต่อว่าถ้า E คือไทมีน E คือไทมีน E คือไทมีนไทมีนก็คือ T ใช่ไหมคะนะคะ F ควรเป็นเบสใดใช่ไหมคะ F ควรเป็นเบสใดก็ไปดูแผนภาพที่เขาให้มา E คือไทมีนจาก การเบสใช่ไหมคะจากการเข้าคู่กันของเบสถ้าเป็น DNA นะคะไทมีนก็คือ T จะเข้าคู่กับ A ก็คืออะดีนีนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น E ถ้า E เป็นไทมีน F ก็ควรจะเป็นอะดีนีนนะคะคำตอบก็คือข้อกอไก่นะคะ คำตอบก็คือข้อกอไก่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Maeng ra gum chanel ก็นำความรู้นะคะมาฝากกับทุกคนนะคะให้กับทุกคนได้ทำความเข้าใจให้กระจ่างมากขึ้นนั่นเองนะคะค่ะ นะคะการเรียนรู้นะคะไม่มีวันสิ้นสุดนะคะและถ้าเราไม่เริ่มต้นวันนี้จะไม่มีทางสำเร็จในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ Maeng ra gum chanel นะคะก็จะ ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ร่วมนะคะเข้ามาชม Maeng ra gum chanel แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Maeng ra gum chanel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ